การพิจารณา ปล่อยวางความหลงสักกายทิฏฐิ คือสังโยชน์ ตัวที่หนึ่ง สักกายทิฏฐิ หรือรูปขันธ์ หรือร่างกายของเรานี้ ว่าอันที่จริงมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา เมื่อไม่หลงว่าเป็นเราแล้ว เราก็จะไม่ได้กังวลเดือดร้อนอะไรกับมัน มากนัก เกี่ยวกับว่ามันจะสุข จะทุกข์ จะสวยจะงาม จะมีโชคลาภไม่มีโชคลาภ จะมีคนสรรเสริญหรือนินทา จะมียศหรือไม่มียศใดๆคือปล่อยวางโลกธรรมแปดได้ ซึ่งเป็นของที่มีประจำโลกอยู่มาตลอด ทำอย่างไรถึงจะไม่หลงว่าเป็นเราล่ะ ใครๆก็บอกว่ามันประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ มองดูทีไรก็มีแต่หนังเรา เนื้อเรา เอ็นเรา กระดูกเรา ศีรษะเรา มันจะเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟที่ตรงไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้ค้นหาด้วยวิธีของมรรคมีองค์แปด คือ ขั้นแรก ให้เรา นั่งทำสมาธิให้จิตสงบก่อน ศีลก็จะบริสุทธิ์ไปด้วย ซึ่งเรียกว่าสมถกรรมฐาน เมื่อเรานั่งสมาธิให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ขั้นตอนที่สองให้ พิจารณา วิปัสสนาในสัจธรรมความเป็นจริงของร่างกาย ซึ่งเรียกว่าการวิปัสสนาเจริญปัญญา หรือวิปัสสนากรรมฐาน เราจะรู้ความเป็นจริงของร่างกายว่า ความจริงแท้นั้นมันเป็นอะไรกันแน่ เป็นเราเป็นตัวเราไหม ทำบ่อยๆจนมันเกิดญาณอย่างทราบถึงความเป็นจริงของร่างกาย เชื่อด้วยตนเองเป็นปัจจตังไม่หลงลืมอีกแล้ว อุบายที่จะวิปัสสนา มีหลายอย่าง เช่น หนึ่ง ความเป็นอนัตตาของมัน อนัตตาคือสิ่งที่มีอยู่ แต่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ท่านลองถามแขน ถามขา ถามตน ถามตัว ถามสมอง หรือทุกส่วนของร่างกายดู มันตอบไหมว่ามันเป็นเรา เป็นตัวเรา เป็นของของเรา มันเป็นแขน มันเป็นขา เป็นศีรษะ มันไม่ตอบ ถามต้นไม้ ถามภูเขา ถามดิน ถามหญ้า ถามอากาศดู มันตอบเราไหม มันก็ไม่ตอบ มันก็ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของของเรา ดังนั้นร่างกายอันนี้มันก็เหมือนต้นไม้ มันทุกข์ มันสุขไหม ต้นไม้ มันอยากสวยอยากงามไหม มันทาแป้งแต่งตัวไหม ต้นไม้ แต่ทำไม กายอันนี้จึงหลงมันมากกว่าต้นไม้ จึงทำให้เป็นทุกข์ พิจารณาไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นความเป็นจริง ปล่อยวางสักกายทิฏฐิได้ หรือเราจะยกอุบายที่สองว่า ถ้าร่างกายนี้ตายไป เน่าสลายจะเห็นอะไรออกมาบ้าง เห็นลมออกมารับทราบได้ด้วยกลิ่น เห็นไฟออกมารับทราบได้ด้วยความเย็น ของร่างกาย คือความร้อนลดลง เห็นน้ำไหลออกมาจากการ เน่าเปื่อย เห็นดินที่เหลือของกากไขมัน เนื้อและกระดูก หาดูสิ มีที่ไหนเป็น เราเป็นของเรา มีไหม เห็นแต่ธาตุทั้งสี่คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟเท่านั้นเอง ต้นไม้ ภูเขา ก็ก่อตัวขึ้นมาจากดินน้ำลมไฟเช่นเดียวกัน เหมือนกัน จะแต่งตัวทาแป้งให้ต้นไม้เหรอ เพราะมันเป็นธาตุเดียวกันกับร่างกายอันนี้ หรือจะยกอุบายที่สามขึ้นมา ในขณะที่ไข่ผสมกับเชื้อของพ่อ ในครรภ์ของมารดา มันก็เป็นธาตุทั้งสี่ เอามือขยี้ดูสิ ก็มีแต่ธาตุทั้งสี่ อาหารที่เติมเข้าไปก็เป็นธาตุทั้งสี่ โตมาขนาดนี้มันประกอบด้วยอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ไม่ได้เอาเนื้อ เอาหนัง เอาเลือด เอาเอ็น เอากระดูกมาเติมเข้าไปสักหน่อย มันก็เหมือนต้นไม้ภูเขาพืชผักต่างๆ แล้วเราจะไปหลงให้ความสำคัญทุกข์กับมันมากมาย ไปทำไมถึงขนาดนี้ ก็ปล่อยวางมันไปเสีย เหมือนปล่อยวางต้นไม้นั่นแหละ ดูแลเท่าที่จำเป็น แต่ไม่ใช่ปล่อยทิ้ง นั่นแหละ จิตของเราก็จะเข้าสู่โสดาบันบุคคล ขออวยพร